ใหม่เชลฟอร์มูล่าดีเซลสูตร Twin Power เพิ่มพลังหล่อลื่นปกป้องเครื่องยนต์และพลังทำความสะอาดเผาไหม้หมดจดกว่า ช่วยให้รถคันแกร่งแรงไปอีกนาน
เบียดกันแน่น เบียดกันเต็มขวด คงต้องใช้ปริมาณหอยมากถึงขนาดนี้ จึงได้ซอสหอยนางรมที่เข้มข้นอย่างอสร ซอสหอยนางรมอสร อร่อย ข้น เต็มเต็มขวด
ใหม่แครีนวิตามินอีโลชั่นบำรุงผิวด้วยวิตามินอีเข้มข้น เอ เอช เอ และ พี เอช ห้าจุดห้า ที่สมดุลกับค่า พี เอช แท้จริงของผิว
วันนั้นผมบึ่งรถกลับจากโคราช แล้วผมก็พุ่งชนรถพ่วงปูนสิบแปดล้อเขาให้ วูบหนึ่งผมมันถูกกระแทกแรงมาก จนตาขวาผมหลุดออกมา แล้วผมก็ได้รับในสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะได้จากบัตรเครดิต เขารับจ่ายค่าย้ายผมเข้ามาผ่าตัดตาในกรุงเทพ ผมสลบอยู่ห้าวันเต็มๆ รอดตายมาได้ก็เพราะบัตรใบนี้แหละครับ
แล้วคุณล่ะ จะเลือกบัตรเครดิตแบบไหน บัตรเครดิตมีเดียไทยพาณิชย์ ให้คุณมากกว่าบัตรเครดิต
พิเศษสมัครวันนี้ถึง ยี่สิบ ธันวาคมศกนี้ รับบัตรกำนัลมูลค่า สองหมื่น บาท กรมธรรม์ประกันชีวิต เอ ไอ เอ และประกันสุขภาพจาก เอ เพ็กซ์ ฟรี สอบถามรายละเอียดได้ที่ สองห้าหก สองเก้าเก้าเก้า
ขอบฟ้าใหม่รถไทยรถโลก มหกรรมรถยนต์ เก้าสิบเก้า สามถึงสิบ ธันวาคมศกนี้เซ็นทรัลพลาซ่า จองรถในงานมีสิทธิ์ร่วมรายการ ซื้อรถชิงรถ สนับสนุนโดย
งานแต่งลูกสาวข้าอย่าให้เสียหน้า
ไม่เสียหน้าครับท่าน แล้วเบียร์ล่ะ เป็นเบียร์ใหม่ครับ
เบียร์ใหม่
เบียร์ลีโอ
ว่าแล้วไอ้เบียร์ใหม่
เบียร์อะไรอ่ะ
เบียร์ลีโอครับท่าน
ลีโอเหรอ
ลีโอเบียร์ถูกคอถูกใจ
รถโซ่ร่วมกับแอปเปิลมอบโชคทองสิบกิโลกรัมครั้งที่สองยิ่งใหญ่กว่าลุ้นโชคทองและรางวัลล้ำค่ากว่า หนึ่งพัน รางวัลวันนี้ถึงสิบธันวาคมโศกนี้รีบส่งด่วนถ้าอยากโกยทอง
ถอดความผิดหวังทิ้งไป สวมหัวใจสู้ สู้ต่อไป คนสู้ชีวิต
ฉลามบุก
ร้อยแล้วและคนตายแล่งโชว์ด็อกเตอร์ไตรรงค์สุวรรณคีรี
ผมคิดว่ารายการวันนี้ผมอยากเห็นอยู่ตั้งนานเลย
เอกชัยศรีวิชัย
ช่วงเวลานี้ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติและผู้มีเกียรติ
หนังอาจารย์ณรงค์ตะลุงบัณฑิต ประวัติศาสตร์การทอล์กโชว์ครั้งสำคัญเพียกนุยคุยด็อกเตอร์พร้อมหนังตะลุงจอยักษ์ชาแสงสีประการตาอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้บ่ายโมงที่ เอ็ม ซี ซี เดอะมอลล์บางกะปิจองบัตรด่วนวันนี้ที่เดอะมอลล์ทุกสาขา
โทนาฟใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อรา น้ำกัดเท้าจากเชื้อราฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้าเนื่องจากเชื้อรา คันในร่มผ้ากลากเกลื่อนเชื้อราบนหนังศีรษะ โทนาฟ
ทัวร์บ้านเลขที่ห้าร่วมกับการบินไทยพาท่านบินลัดฟ้าเยือนแดนมังกร นครแห่งประวัติศาสตร์และความยิ่งใหญ่ทางวัฒนธรรม ชมความอลังการของกำแพงเมืองจีน ตื่นตาตื่นใจกับโบราณสถานและสถาปัตยกรรมอื่นๆอีกมากมาย หกถึงสิบ ธันวาคมนี้ติดต่อสำรองที่นั่งได้ที่ เก้า สาม สี่ แปด ห้า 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 อบอุ่นเหมือนครอบครัวไปกับทัวร์บ้านเลขที่ห้า
เธอคือความหมาย มากมายตั้งแต่เกิดมา ยิ่งกว่าคำว่ารัก อยากให้รู้เธอมีคุณค่า เหนือการเวลา ให้เธอสมปรารถนา
เราพร้อมเคียงข้างคุณเพื่อให้คุณสมปรารถนาไทยประสิทธิ์มิตรแท้
มีใครอยู่บ้าน
พ่อพ่อพ่อ
ฮะ มะพร้าวสี่เหลี่ยม
อ๋อ ชาวเกาะ
ปรากฏการณ์สี่เหลี่ยมอร่อย จากชาวเกาะ หวานอร่อย นึบนึบหนับหนับ วุ้นมะพร้าวชาวเกาะอร่อยมีเหลี่ยม
ไม่ซื้อไม่หาไม่สะสมไม่สนเย็นไว้แม่ แต่ห้างก็ลดศูนย์การค้าก็ลดเย็นไว้ลูกอดทนอดกลั้นนิ่งไว้เฉยไว้ อืมซื้อหกร้อยยังได้อีกร้อยหนึ่งโอ้ยทนไม่ไหวแล้ว
ผมยังไงก็เอาไม่อยู่ The Mall Amazing D-Day Sale ลดทั้งห้างและศูนย์การค้า ยี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อ หกร้อยยังได้อีก หนึ่งร้อย ฟรีๆ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนถึง เจ็ด ธันวาคมนี้
ถึงเวลาเทศกาลสิงห์เบียร์การ์เด้นวันนี้ทั่วประเทศ
เครีนไวท์ใหม่ ครีมบำรุงผิวหน้าที่มีวิตามิน บี สาม และ Bearberry Extract ทำให้ผิวขาวขึ้น ขาวขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ เครีนไวท์
เหมือนเดิมค่ะ คุณภาพต้องมาก่อน ยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่ คุณค่าสมุนไพรแท้จากธรรมชาติ ช่วยให้สุขภาพเหงือกและฟันแข็งแรง และที่สำคัญเรื่องกลิ่นปากไม่มีค่ะ
สมุนไพรดอกบัวคู่สินค้าไทยเพื่อคนไทย
อย่างเนี้ยต้องมีผู้ช่วย
คิทเช่นไฮเตอร์
ขจัดคราบพร้อมปราบแบคทีเรีย
เนี่ยถ้วยอนามัยจุนะ
คิทเช่นไฮเตอร์
ไข่จากไก่พันธุ์ดี มาเป็นเต้าหู้ไข่ไก่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตราเกษตร ที่ให้เนื้อนุ่มแน่นพอดีพอดี อืม เต้าหู้ตราเกษตรคุณภาพคู่ความอร่อย
อาจารย์หมอหยองนำบุญมหากุศลมาสู่ท่าน รับปีกระต่ายป่า สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ร่วมเดินทางไหว้พระและนมัสการพระธาตุประจำปีเกิดของท่านที่เชื่อกันว่าเป็นการเสริมดวงชะตาและมหามงคลแห่งชีวิต เริ่มศักราชใหม่ด้วยการทำบุญอันยิ่งใหญ่ สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ สาม เจ็ด หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ สาม ถึง หนึ่ง ศูนย์ ต่อ ห้า หก สี่ ถึง เจ็ด และ สาม เจ็ด หก ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ถึง สี่ สนับสนุนโดยการบินไทยและ ไอ เอ็ม ซี
กองทัพข้าวสารสหกรณ์กว่า ห้าร้อย ตันจากทุกสารทิศทั่วไทยมุ่งสู่กรุงเทพมหานครแล้ว เพื่อร่วมโครงการข้าวสารสหกรณ์เพื่อบริการคนเมือง จัดโดยกรมส่งเสริมสหกรณ์ร่วมกับกรุงเทพมหานคร ถูกสุดๆแบบนี้มี เจ็ด วันเท่านั้น ตั้งแต่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ถึง สอง ธันวาคมนี้ คืนเช้าหมดอดกินข้าวถูกเสียดายแย่เลย
ชอบจริงๆอ่ะคนกินแรงอ่ะ <laughs> เออแล้วกินแรงเยอะไหม
ผมดื่มไม่เกินวันละสองขวดและอ่านคำเตือนบนฉลากก่อนดื่มทุกครั้ง
จำชื่อได้ไหมครับท่านผู้ชม แรงเยอร์ใหม่ น่าลองนะครับ
ยิ่งค้นคว้าเรายิ่งค้นพบ ที่มาของแชมพูสมุนไพรดอกบัวคู่เอ็กซ์ตร้าสูตรสมุนไพรเข้มข้น ช่วยยับยั้งผมร่วงบำรุงเส้นผมใหม่ให้แข็งแรง แชมพูสมุนไพรดอกบัวคู่เอ็กซ์ตร้าสำหรับผมร่วงเรื้อรัง
พักนี้เจอกันบ่อยจัง ติดใจอะไรนะ
ผมชอบสีเขียวมั้ง
เนสกาแฟกระป๋องรสชาติของตัวจริง
ขายแรงไม่รุ่ง ดวงจะพุ่งถ้ามุ่งค้าขาย สู้ต่อไป คนสู้ชีวิต
ฉลามบุก
นี่เราจะลุยเข้าไปจริงๆเหรอ
ไม่ต้องกลัวพ่อ รถผมใช้เอสโซลูปเทอร์โบสปีดไม่กลัวร้อน
กระป๋องเนี่ยเหรอ ไม่กลัวร้อนแน่นะ
ไม่กลัวร้อน
เอ้า ไม่กลัวก็ไม่กลัว ไหนบอกว่าไม่กลัวร้อนไง
อุ้ยเฉพาะเครื่องพ่อที่ไม่กลัวร้อน
เอสโซลูปปิกอัพเทอร์โบสปีดสูตรสังเคราะห์แรงไม่กลัวร้อน ฟรีเสื้อเทอร์โบสปีดถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมศกนี้
สวัสดีครับ ผมอุ้มสุรชาติครับ ก่อนปีใหม่นี้แฟนเพลงมีโปรแกรมไปไหนกันหรือยังครับ ถ้ายังผมจะชวนแฟนๆเพลงไปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก่อนใครๆ กับโปรแกรมสุดสนุก สี่ วัน สี่ คืน ไปสัมผัสอากาศเย็นสบายของเมืองเหนือกัน และเรายังได้ไหว้พระทำบุญนะฮะ ชมแหล่งหัตถกรรม มีปาร์ตี้ส่งท้ายปีเก่ากันด้วยที่ดอยตุงนะครับ อย่าลืมนำของขวัญไปด้วย แล้วไปสนุกกันให้ได้นะครับ
ปาร์ตี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับสุรชาติสมบัติเจริญ สิบหกถึงยี่สิบ ธันวาคมนี้ สำรองที่นั่งด่วนที่ สามเจ็ดหก ศูนย์หนึ่งสองห้า และ สามเจ็ดศูนย์ สามสามสองสอง สนับสนุนโดยน้ำดื่มแอมเทค
แผลสด แผลเปื่อย แผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวก แผลผุพองเป็นหนอง ผิวหนังอักเสบเป็นหนองใช้เย็นเตร็กซ์เจ้าของเดียวกับโทนาฟ
ขอบฟ้าใหม่รถไทยรถโลก มหกรรมรถยนต์ เก้าสิบเก้า สามถึงสิบ ธันวาคมศกนี้เซ็นทรัลพลาซ่า จองรถในงานมีสิทธิ์ร่วมรายการซื้อรถชิงรถสนับสนุนโดย
แล้วก็ถึงเวลาเต้นไม่หยุดกับหนุ่มคนนี้
มามาสีแล้วมาเป็นแฟนพี่เถิดมาน้องมาเร็วเร็วไวไวเรามารักกันใหม่อย่าเพิ่งระอาปิดไฟใส่กลอนจะเข้ามุ้งนอนคิดถึงใบหน้า แม่สาวแก้มเรือทหาร
แจ็คธนพลคนชอบเต้นวันนี้ M Star เอ็ม โอ เอ็ม เต้าหู้ตราเกษตรคุณค่าคู่ความอร่อย